It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการอัปเดต patch ใหม่ของเกม Valorant นะครับผมโดยเราจะทำการแปลไทยครับผม Patch Note 1.02 นั่นเอง บอกเลยนะครับว่า patch นี้เนี่ยมีระบบที่หลายๆ คนรอคอยนะครับผมแล้วก็มีข่าวร้ายนะครับมาบอกด้วยนะสำหรับเกม Valorant ตอนนี้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย patch 1.02 นะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าทำการ on air แล้วเนี่ยก็แปลว่าทุกคนนะครับผมก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับโดยทุกคนนะครับจะทำการอัปเดตนะฮะขนาดไฟล์อยู่ที่ 1.1 จิกโดยประมาณนะครับโดย patch นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัว agent แล้วก็ระบบ tagging รวมถึงเมนู UI ใหม่นะครับแล้วก็มีระบบใหม่เพิ่มขึ้นมาคือระบบ Surrender แล้วก็ Rank นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละตัวเลย ตัว agent ตัวแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือตัวของ Viper อย่างแรกที่ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือม่านหมอกพิษครับม่านหมอกพิษเนี่ยจะทำการแสดงผลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ตามที่เป็นพิษของ Viper ทั้งหมดนะครับก็คือจะทำให้ม่านหมอกเนี่ยมันมีแอนิเมชันที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะฮะถามว่าอันเดิมมันดีไหมอันเดิมมันก็ดีครับผมแต่ว่าถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้กับพื้นที่ในหลาย ๆ พื้นที่ไม่ค่อยได้ครับดังนั้นทาง Riot ครับก็เลยทำการเปลี่ยนแปลงให้มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง skill ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Snake Bite Snake Bite นะครับเมื่อเราทำการปล่อยออกไปแล้วเนี่ยแล้วมีศัตรูมาโดน damage นะครับจากตัวนี้เนี่ยจะทำให้ตัวศัตรูเนี่ยได้รับสถานะ Fragile เป็นเวลาสั้นๆนะครับ โดยสถานะ Fragile นะครับผมจะทำการ debuff นะครับก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น 2 เท่าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ Snake Bite นะครับมีประโยชน์มากกว่าการที่เราปล่อยไปเพื่อที่จะป้องกันทางอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเดินผ่าน Snake Bite มาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้ Viper เนี่ยมีประโยชน์มากๆในการกัน site นะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Poison Orb ครับ Poison Orb เนี่ยก็จะเป็นตัวกลมๆนะถ้าเกิดว่าเราปาไปขว้างไปเนี่ยเมื่อเรากดใช้งานอีกครั้งนะครับก็จะทำการสร้างม่านหมอกพิษออกมา โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงคือมี cooldown การกดใช้งานจาก 5 วิกลายเป็น 6 วินะครับ ก็ nerf ลงมานิดหน่อยครับผมไม่มีอะไร แต่โดยรวมแล้วนะครับ Viper ก็น่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับใน patch นี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ Jett นะครับผม Jett เนี่ย skill ultimate ของเธอก็คือ Blade Storm Blade Storm นะครับจะทำการ re skill ใหม่ได้ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการฆ่า Phoenix ในขณะที่ Phoenix เนี่ยกำลังใช้ ulti Run It Back คือถ้าเป็นอันเก่านะครับผมเวลา Phoenix ใช้ ulti Run It Back วิ่งเข้ามาแล้ว Jett ทำการใช้ skill Blade Storm ใส่จนหมดเนี่ย จะทำให้ Blade Storm เนี่ยนับ cooldown นะครับผมทำให้เป็นการเสีย ulti โดยใช่เหตุ แต่ว่า patch นี้นะครับ Jett สามารถฆ่าแล้วสามารถ refresh skill ใหม่ได้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นสามารถฆ่าได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ต่อไปนะครับ Reyna Reyna นะครับเปลี่ยนแปลงตัว skill Soul Orb นะครับผมจะทำการ spawn หรือว่าผุดขึ้นมานะครับหลังจากที่ Reyna เนี่ยทำการฆ่า Phoenix นะครับโดย Phoenix เนี่ยใช้ Ultimate Run It Back ก็เป็นกรณีเดียวกันนะครับกับตัว Blade Storm ของ Jett โดยจะทำการ drop Soul Orb ขึ้นมาเพื่อทำการเพิ่มเลือดหรือว่าหายตัวนี้ก็เป็นเรื่องของ Reyna ไปนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ Reyna ก็สามารถฆ่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเองได้เลยนะฮะต่อไปนะครับ Cypher นะครับ Cypher ได้ทำการแก้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Spy Cam ที่ทำการบล็อกตัว Spike เวลาที่เราเนี่ยไปทำการแก้นะครับผมแก้บั๊กตรงนี้ไป แล้วก็แก้ในกรณีที่ไม่สามารถวาง Cyber Cage นะครับลงใน Trap Wire แล้วก็ได้ทำการเพิ่มการป้องกันนะครับในกรณีที่ผู้เล่นเนี่ยจะใช้ Spy Cam ไปวางตรงประตู Teleport นะครับผมใครที่เคยใช้ trick นี้บ่อยๆ ก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะ แล้วก็ได้ทำการ nerf ตัว Smoke ไปนะครับผมตัว Smoke เนี่ยมันก็มีหลายกรณีเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เขาทำการ nerf ลงไปเนี่ยก็คือเวลาที่เราเดินเข้าหรือเดินออกเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเวลาเราเข้า smoke แต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีผลฮะมองไม่เห็นแต่ว่าก็จะลดอัตราลงไปนิดหน่อยนะครับดังนั้นการที่เราเข้า smoke ไปเนี่ยมันก็ยังเสี่ยงเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันก็จะมีเหตุผลในการที่เราจะเข้าไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อไปนะครับเรามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธกันดีกว่าอาวุธนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการคลิกขวาของปืน Bucky นะฮะปืน Bucky ที่ว่าก็เป็นปืนลูกซองชักนี่แหละครับโดยจะเปลี่ยนแปลงนะครับในกรณีที่เรากดนั่งแล้วเดินเนี่ยความแม่นยำนะครับจากปกติเป็น 3.45 กลายเป็น 4.1 แทนในขณะที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยความแม่นยำจาก 6.4 กลายเป็น 4.4 แล้วก็ขณะที่เรากำลังวิ่งเนี่ยความแม่นยำจาก 3.5 กลายเป็น 6.4 พูดตรงๆเลยนะครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ Bucky นะครับสามารถกระโดดไปกระโดดมานะครับผมวิ่งไปยิงได้เลยนะฮะเพราะความแม่นของตัว Bucky ที่คลิกขวาเนี่ยมันเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมใครเล่นช่วงนี้แล้วดังนั้นนะครับใครเล่นช่วงนี้เจอ Bucky แล้วกระโดดยิงไปกระโดดยิงมาคลิกขวานี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับต่อไปนะครับเป็นโหมดที่หลายๆ คนรอคอยนะครับนั่นคือโหมด Competitive นะฮะหรือว่าเป็นโหมดจัดอันดับนั่นเอง โดยโหมดจัดอันดับนะครับจะถูกเพิ่มมาใน patch นี้นะโดยจะทำการอัปเดตไอคอนของ rank ทั้งหมด แล้วก็ rank ตัวใหม่นะครับผม rank สูงสุดชื่อว่า Radiant แล้วก็ map นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะไม่มีอันไหนที่น่าสนใจมากเกินไปนะครับแต่ว่ายังไงก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเก่งขึ้นก็จำเป็นที่จะต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็เอารูปมาใส่ให้ดูเป็นแนวทางกันก่อนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของ HUD หรือว่า UI ในเกมนิดหน่อย Battle Pass ถูกเปลี่ยนแปลงให้มองเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และส่วนที่เพิ่มเติมมานะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยที่หลาย ๆ คนเนี่ยได้ทำการขอร้องแล้วก็พูดออกมานะครับกับทาง Riot ว่าหวังว่า Riot จะใส่เข้ามาสักทีและ patch นี้ได้ทำการใส่เข้ามาแล้วนะครับ โดยใน patch นี้นะครับผู้เล่นสามารถกดขอยอมแพ้หรือว่า Surrender ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยมานานมาก ๆ แล้วนะครับผม บางทีเนี่ยเราไม่อยากจะยอมแพ้หรอกแต่ว่ามันออกอะมันออกไปปุ๊บแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ไงครับผม แล้วก็ระบบอีกระบบหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญมาก ๆ นะครับ นั่นก็คือ tagging tagging นะครับก็คือการ slow down effect นะครับในกรณีที่เราเนี่ยถูกศัตรูเนี่ยยิงใส่ effect ของ tagging นะครับเมื่อเวลาที่เรากำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยจะลดลงนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเราโดนยิงแล้วเนี่ยเวลาที่เราถูกโจมตีเนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ 80%นะครับเราจะเคลื่อนไหวช้าลง 80%แต่ว่าอันนี้จะลดลงนะครับเหลือแค่ 70%เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราโดนยิงในกรณีที่ทะลุแผ่นป้ายหรือว่าทะลุสิ่งของมานะครับผมจากการ slow 35%จะกลายเป็นแค่ 25%เท่านั้น ในจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับคนที่ ต้องการที่จะได้รับโอกาสการแก้ตัวนะครับ บางทีเราโดนยิงเรา slow อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหนีไม่ได้เลยอ่ะมันหันไปสวนก็ยังไม่ทันอย่างเงี้ยฮะแต่ยกเว้นในกรณีที่เราโดนยิงหัวนะครับอันนั้นคือตายแน่นอนครับไม่ต้องห่วง การที่เขาอัปเดตระบบ tracking ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมทำให้เราสามารถหันไปสวนศัตรูได้บ้าง หรือว่าถ้าอีกนิดนึงอ่ะเราจะถึงที่กำบังแล้วนะครับผมก็จะเพิ่มโอกาสการรอดได้มากขึ้นนั่นเองทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะถามว่า easy ไหมมันก็ easy จะถามว่า hard ไหมก็ hard นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นกรณีคนโดนยิงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยมันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะสวนกลับไปได้ แต่เกิดว่าคนยิงแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมมัน slow ได้น้อยลงกว่าแต่ก่อนมันก็จะฆ่ายากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมก็พิจารณาแล้วก็ทำความเคยชินกับระบบใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดอัปเดตนิดหน่อยครับ ตัว Spike Rush ก็จะมี op ใหม่มาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม performance นิดหน่อย แล้วก็มี bug fix นะครับ ทีนี้นะครับผมหมายเหตุที่ผมบอกไปว่ามันเป็นข่าวร้ายนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทาง Valorant นะครับผมได้เจอบั๊กใหม่ขึ้นมานะครับผมที่จะทำให้โหมด Competitive นะครับผมหรือว่าเป็นโหมดจัดอันดับนั่นเอง เกิดบั๊กเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ โดยที่บั๊กตัวนี้นะครับผมเลวร้ายถึงขนาดว่าจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยไปเกิดในฐานฝั่งศัตรูเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นนะครับ Valorant ก็ทำการขอปิดระบบของการเล่นจัดอันดับไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ทาง Valorant เนี่ยก็ได้บอกว่าจะกลับมาบริการโหมดนี้เนี่ยประมาณ 1-2 วัน ยังไงก็ขอให้รอด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังไม่ confirm นะครับว่าจะเสร็จภายในวัน 2 วันนี้หรือเปล่า ยังไงก็รอต่อไปนะครับผม ใครว่างๆก็ไปซ้อมในโหมดธรรมดาก่อนก็ได้ครับ เมื่อ rank มาเนี่ยเราจะได้เก่งขึ้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Patch Note 1.02 ในเกม Valorant ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมา เราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าติดตามตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากเข้าร่วมกลุ่ม เพื่อที่จะหา community ใหม่ๆ หาเพื่อนเล่นนะครับผมก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมยังไงก็มาเป็นชาวโซลด้วยกันนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับตอนนี้อยากจะหาเพื่อนเล่นอีกเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะมีห้องอยู่ อยากจะมี Discord ใช้ ก็สามารถเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า